ได้ยินว่า วันหนึ่ง พระศาสดาเสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต ทอดพระเนตรเห็นนางลูกสุกรตัวหนึ่ง จึงได้ทรงทำการแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏ เมื่อพระองค์ทรงทำการแย้มพระโอษฐ์อยู่ พระอานนทเถระได้เห็นมณฑลแห่งทัศโนภาสซึ่งเปล่งออกจากช่องพระโอษฐ์ จึงทูลถามเหตุแห่งการแย้มพระโอษฐ์ว่า พระเจ้าข้า อะไรหนอแลเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัยแห่งการทำการแย้มให้ปรากฏ ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์นั้นว่า อานนท์ เธอเห็นนางลูกสุกรนั่นไหม พระอานนท์เห็น พระเจ้าข้า พระศาสดา นางลูกสุกรนั้นได้เกิดเป็นแม่ไก่ อยู่ที่ที่อยู่ในที่ใกล้โรงฉันแห่งหนึ่ง ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่ากกุสันทะ นางไก่นั้นฟังเสียงประกาศธรรมของภิกษุผู้เป็นโยคาวจรรูปหนึ่ง สาธยายวิปัสสนากรรมฐานอยู่ จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้เกิดในราชตระกูล เป็นราชธิดาพระนามว่าอุปรี ในกาลต่อมา พระนางเสด็จเข้าไปยังสถานที่เป็นที่ถ่ายอุจจาระ ทอดพระเนตรเห็นหมู่หนอนแล้ว ยังปุรวกะสัญญาให้เกิดขึ้นในที่นั้น ได้ปฐมฌานแล้ว
พระนางดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นจนสิ้น
อายุค่ะ จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว เกิดในพรหมโลก ก็แล พระนางครั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว สับสนอยู่ด้วยอำนาจคติ จึงเกิดแล้วในกำเนิดสุกรในบัดนี้ เราเห็นเหตุนี้ จึงได้ทำการแย้มให้ปรากฏ ภิกษุทั้งหลายมีพระอานนทเถระเป็นต้น สดับเรื่องนั้นแล้วได้ความสังเวชเป็นอันมาก พระศาสดาทรงยังความสังเวชให้เกิดแก่ภิกษุเหล่านั้นแล้ว เมื่อจะทรงประกาศโทษแห่งราคะตัณหา ประทับยืนอยู่ระหว่างถนนนั่นเอง ได้ทรงภาสิทธิพระคาถาเหล่านี้ว่า ยะถาปิมูเรอนุปัทเวดันเห ชินโนปิรุโคปุณเรวรุหติ เอวัมปิตัณหานุสเยอนุหเต นิพพตติทุกขมิทังปุณปุณัง ยาสชาติงสติโสตา มานาปัสสาวนาภุสา มหาวหันติทุติทิง สังกัปปาราคณิสิตา สวันติสัพพทิโสตา ลตาอุปิชติทติ ตัญจทิสวารตังชาตัง มูรังปัญญายชินทธา สริตานิสิเนหิตานิจา โสมนัสสานิภวันติชันตุโน เตสาตสิตาสุเขสิโน เตเวชาติชรูปคานรา ตาสินายาปุราคตาปชา ปริสปันติสโสวภาทิโต สังโยชนะสังคสัตตา ทุกขมุเปติปุณปุนังจิรายา ตาสินายาปุราคตาปชา ปริสปันติสโสวภาทิโต ตัสมาตสินังวิโนทเย ภิกขุอากังคังวิราคมาตโน ต้นไม้เมื่อรากไม่มีอันตรายยังมั่นคงถึงบุคคลตัดแล้วย่อมงอกขึ้นได้อีกทีเดียวแม้ฉันใด ทุกนี้เมื่อตัณหานุสัยอันบุคคลยังขจัดไม่ได้แล้วย่อมเกิดขึ้นร่ำไปแม้ฉันนั้นกระแสแห่งตัณหาสามสิบหกอันไหลไปในอารมณ์เป็นที่พอใจเป็นธรรมชาติกล้าย่อมมีแก่บุคคลใดความดำริทั้งหลายอันใหญ่อาศัยราคะย่อมนำบุคคลนั้นผู้มีทิฏฐิชั่วไป กระแสแห่งตัณหาทั้งหลายย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวงตัณหาดุจเถาวัลย์แต่ขึ้นแล้วย่อมตั้งอยู่ก็ท่านทั้งหลายเห็นตัณหานั้นเป็นดังเถาวัลย์เกิดแล้วจงตัดรากเสียด้วยปัญญาเถิดโสมนัสทั้งหลายที่ซ่านไปและเปื้อนตัณหาดุจยางเหนียวย่อมมีแก่สัตว์ สัตว์ทั้งหลายนั้นอาศัยความสำราญจึงเป็นผู้แสวงหาความสุข นระเหล่านั้นแล ย่อมเป็นผู้เข้าถึงซึ่งชาติ ชรา หมู่สัตว์ อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้ว ย่อมกระเสือกกระสน เหมือนกระต่ายอันนายพรานดักได้แล้วฉะนั้น หมู่สัตว์ผู้ข้องอยู่ในสังโยชน์และกิเลสเครื่องข้อง ย่อมเข้าถึงทุกข์บ่อยๆ อยู่ช้านาน หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้ว ย่อมกระเสือกกระสน เหมือนกระต่ายที่นายพรานดักได้แล้วฉะนั้น เพราะเหตุนั้น ภิกษุหวังธรรมเป็นที่สำรอกกิเลสแก่ตน พึงบรรเทาตัณหาผู้ทำความดิ้นรนเสีย จบเรื่องนางลูกสุกร